สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม โดยใช้แค่มือเดียว อ่ะ ถ้าถามว่าใช้มือเดียวยังไงนะ เดี๋ยวผมเปิดการสัมผัสได้เลย
ว่าจะเป็นคนที่พามาให้พ่อเอกรู้จัก
นี่ครับผม
แต่หัวอกคนเป็นแม่
เนี่ย นี่ นี่มือข้าง
ดีที่สุด
เดี๋ยวมือข้างอะไรนะ
พ่อเอกเข้าใจ
ซ้าย
พูดใช่ไหม
แต่ข้างขวาเนี่ยผมใส่ถุงมืออยู่ เอ้า แต่ใช้ได้ซะงั้น เอาใส่ถุงมืออยู่แต่นั้นใช้ได้ งั้นไม่เป็นไรครับผม
พ่อเป็นคนรัก
ผมมีแม่แขวนเสื้ออยู่
ไม่น้อย แต่ยังไงก็ยังไม่เทียบเท่า
ถ้าผมเผลอใช้มือนี้นะ
ที่มีพ่อเป็น
แม่แขวนเสื้อเนี่ยจะมาตีมือผม
ว่าพ่อเอกรักไม่สูง
ครับนะ เดี๋ยว
ก็คงจะ
เออ
ให้คนรักได้ลง
โอเค ตีไปแล้วหนึ่งที โดนกำแพงบ้านด้วย โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะครับผม แต่ใช้มือเดียว map ที่ผมจะเล่น Grow a Garden เดี๋ยวพอสักแค่นี้นะ เอาละอ่าฮะอ่ะซุ่ม อ่ะฮะ อะไรอ่ะ บทบาทอัน อันนี้ผมจำไม่ได้ แต่มือเดียวคือไม่ถนัดเลย เดี๋ยวลองเข้าไปหน่อย จำได้โอ้เกือบแล้ว เกือบ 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 เอาเอาขา เอาขา เอาขางับไว้ อ่า ขางับไว้ โอเค นี่ไง สร้างเซิร์ฟเวอร์ไว้ จำไม่ได้ เล่นมาเยอะเกินจำอะไรไม่ได้ อ๋อ จำได้ละ เดี๋ยว โอเคครับ จำได้แล้วครับ ได้แล้วจำได้แล้ว ปกติมันไม่เคยมีอันนี้นี่ ก็ใช่ ปกติมันไม่มีอันนี้ แล้วแล้วแล้วคือผมจะกระโดดยังไง ยังยังไงก็ตามนะครับ Forsaken มันไม่ไม่จำเป็นต้องกระโดดอะไรขนาดนั้น อ่ะขอลองบาดเจ็บหน่อย โอเคยังไม่ได้การเพื่อชีวิตน้องบาดเจ็บไม่ได้ ผมจำไม่เห็นได้เลยว่ามันคืออันนี้ นี่มีอีกละ ถึงหนึ่ง นี่เพียบเลยเนี่ย จากไหนก็ไม่รู้น่ะ น่ะที่พก โอ้น่าจะต้องรับช่วงฮาโลวีนแหละ ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะถึงช่วงฮาโลวีนแล้วเหรอ ผมว่าน่าจะใช่อะน่าจะถึง ใกล้ถึงช่วงฮาโลวีนแล้วเขาเลยจะจัดจัด ลิ้นพันกัน เขาเลยจัดกิจกรรมแบบนี้ ตอนนี้เหรอผมไล่เก็บ โอ้โหจะกระโดดยังไงล่ะเนี่ยโอ้จะกระโดด เอาได้ดังนั้นได้ได้ อ่ะทะลุกำแพงแล้ว อืม นี่มันเซิร์ฟส่วนตัวนะเพื่อน มาปั่นไฟอะไรตรงนี้เนี่ย ครับนี่เซิร์ฟส่วนตัวแต่มันมีคนมาปั่นไฟไว้ ปั่นไฟเห็น บูอ่านไม่ทัน ช่างมันนะแต่แต่ผมขอเลยอะ ไม่ไหว มันมันเล่นมือเดียวไม่ไหวจริงๆอะ คือแบบทุกคน คือผมเล่นเกมสองมือมาตลอด แล้วจะให้เปลี่ยนมาเล่นมือเดียวเลยเนี่ยมันมันไม่ได้อะคือแบบ อุ้ย คือแบบผมเป็นคนเล่นเกมแบบ มือขวากดกระโดดหรือไม่ก็ กดวิ่งกดชิปล็อกน่ะอ่ะ คือปกติมันเล่นนั่นไงแต่นี่คือเล่นมือเดียวมันต้องใช้นิ้วเดียว คือแบบ คือทุกคนแบบถ้าถ้าเล่นมือเดียวได้นะคือคือแบบ ตอนแรกนะ ตอนคิดไอเดียเนี่ย คือแบบ นอนนอนง่อยอ๋อผมไม่รู้นะผมพูดไปหรือยังแต่ถ้าไม่เสียงรบกวนผมขอโทษด้วยนะครับแม่ผมดูละครอยู่ เอาละดูดิมีอะไรไหม แป๊บนะ เพต่อ บัตรเล่นเกมนี่น่าจะ Robux ใช่ไหมเนี่ย ใช่ว่า Robux แป๊บนะผมขอเอามาขนเสื้อที่ข้างหลังผมออกก่อนไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว ตอนจบคลิปนี้ ผมมีบทลงโทษแน่นอน ไหนๆก็ไหนๆละ พออัปเดตมาละต้องเล่น โอ้คันข้างหลัง คันหลังอ่ะเกาแป๊บ อ่ะอันนี้ อะไร ผมผมขอเปิดเพลงไล่ไปนะ อ่า แต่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  เต็ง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  เต็งเต็งเต็ง แต่แต่ แต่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  แต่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  แค่นี้ก่อนเจ็บคอแล้ว ผมผมเห็นมาแล้วนะครับ ในคลิป YouTube เนี่ย เวลาเราเนี้ย เนี่ย slasher เนี่ยเวลาเราโกรธหน้ามันเปลี่ยนนะแต่พอมาเกมนี้มันไม่เปลี่ยนอะ อืม แปลก เก็ตเก็ตมาม่า โมลองไปเล่นแบบอื่นดูดีกว่า แป๊บนะ ผมขอย้ายที่โปรแกรมอัดแป๊บ
ยามต้อนควายไปขายก็ต้องพรากลูกพรากแม่มัน
โอเค
บางครั้งควายก็ตายกลางทาง
อืม
อาชีพนายฮ้อยเนี่ยก็ก่อเวรก่อกรรมไม่ใช่น้อยนะเจ้าคะ
อืม
ทุกครั้งที่ส่งควายเสร็จน้องก็จะมาทำ
อืมเอาอันนี้ก่อน นี่นี่
ขอบใจนะเจ้าค่ะ
เล่นประจำเลย
ที่มาทำบุญเป็นเพื่อน
อ่ะ เซิร์ฟส่วนตัวผม
ไม่เป็นไร
ไม่เคยเล่นเซิร์ฟหลักเลยเล่นแต่เซิร์ฟส่วนตัว
รู้สึกดี
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ภาระอะไรเลย
ใส่แว่นเล่นนี่มันน่ารำคาญกว่าที่มึงคิดไปเยอะเลย ถามแว่นอะไรฮะแว่น เดี๋ยวแว่นอะไรนะดิม เออ
มาทำบุญเหรอเนี่ย
เออ เออมันคือแว่นแว่นอะไรนะ
อยากมาทำบุญนะครับกระผมไม่พา
เออมันไม่ใช่ออฟตัสอะแต่มันคือประเภทเดียวกันอะ มันไม่ใช่ออฟตัสซีโร่ แบบนั้นมันมันคือแว่น
มาขอพร
แว่นกรองแสงเออจำได้แล้ว
ครอบครัวของเรามีความสุข รักรื่นชื่นใจไปตลอดกาล
ข้ามเลยแล้วกันเกลียดเหรอ อ่ะโอ้ ไม่น่าข้ามเลย น่าจะตัดคลิปเอ้า อ่ะไม่เป็นไรผมจำปุ่มได้ทุกปุ่ม
แล้วคุณพระสุริ
แต่ผมจำไม่ได้ดิ
ฉันกำลังไปหลวงพ่อน้ำ
Slasher ติดตั้ง
แต่ว่าวันนี้แม่
เออไม่รู้ไม่ใช่เจสัน ผมรอโหลดก่อนเจสันนะ โอเค น้อยมันก็น่าจะมีนี่ ความหยิ่งเพียวปั๊บ อืมนี่ skin โปรดผม ขอ ขอลองใช้แป๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเราช่างมัน ตัวออกมาให้หมด ปั๊บ เออ
ไปกันเถอะเจ้าค่ะคุณพี่ เราอยากฟังดอกเอื้องคำ สวยงามมากเจ้าค่ะ
ไม่ต้องอ่ะหนึ่งพอ
เพราะว่าดอกเอื้องคำเนี่ย เหมาะกับผิวของพี่ มากกว่าดอกไหนๆเจ้าค่ะ
มาเรา อ่านี่ครับผมแป๊บนึงนะ ผมรอมันโหลดแสงสว่างแป๊บ นะนี่ก่อน ตอนเนี้ยมันมันเวลามัน เก็ตเก็ตมาม่าเนี่ยมันอยากกินมาม่าเนาะ ถอดหน้ากากในเกมหลักนะ เออถอดครับผม เอาเอาเราถอดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ เอาแล้วดู stamina ดิอ่ะดู ดูดูมัน อ่ะลด stamina ให้ผมเยี่ยมยอดกระเทียมดองดอง อ่า เก็ตเก็ตมาม่าแป๊บครับผม อ่าเจอละ ปมปม ปูดูดูดู เต้า เก็ตเก็ตมาม่าเก็ตเก็ตมาม่า เก็ตเก็ตมาม่าเก็ตเก็ตมาม่าเก็ตเก็ตมาม่า เก็ตเก็ตมาม่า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  เก็ตเก็ตมาม่าเก็ตเก็ตมาม่าเก็ตเก็ตมาม่า เก็ตเก็ตมาม่าเออเออผมว่าไปผมไม่เคยดูข้าข้าข้าเจสันเลย อ่ะฮะดูท่าท่า โอ้ย นี่อย่างนี้ ท่าข้าของเจสันนะฮะ บอกไว้ก่อนนะมันไม่เหมือน อ้าวเราเห็นหน้าดิ นี่นี่นี่เราเรา ลุหน้ากากดูหน้าแม่โอ้โหหน้าโคตรน่ากลัวเลยผมดูไม่ใกล้อย่างเงี้ย มามาท่าข้านะ คิดบล็อก เออเออ โอเคแค่นี้ ตัวต่อไปแหละ ผมว่านะ รีวิวเถอะ ต่อไปครูคิด ซื้อ skin ไหม อ่าผมไม่ได้ซื้อ เขาซื้อให้ เขาอะซื้อไว้ให้ขวัญ คือเวลา คือเดี๋ยวนี้ Forsaken เนี่ยฮะที่เป็น mod อะ โอ้ยผิดด้านแบบโอ้ย ไม้ขวัญเสื้อพวกนี้ก็น่ารำคาญเลยจ้ะอ๋อผมย้ายที่แป๊บ มือไปไว้นู่น นะฮะกลับมา โอ้ยขับหัวทำไมมานี่ ทำไมนะครับ โอเค สมัยเนี้ย คือแบบทุกทุกเกมที่ผมไปเล่นมานะ ที่เป็น mod Forsaken เนี่ย เขาจะมีตัวใหม่ๆมาให้ผมเล่นตลอดเลย แล้วไม่ได้มีแค่ตัวใหม่ๆนะ บางอย่างยังเปลี่ยนชื่อด้วยแบบ บางไอ้ ฮะเทเลมอน อ๋อ เทเลมอนปกติมันเป็น skin เลจี้ไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะอย่างไอ อาร์ เอ็น จี เนี่ยรู้ไหมครับมันคือตัวอะไร คิดเชนครับผม คือเดี๋ยวนี้ แล้วเจนโดเนี่ยยังเข้าใจได้นะ แต่ดัมมี่ยังไม่เคยลองเลย เดี๋ยวต้องมาลอง เอาล่ะหยุดก่อน ผม คือ mod Forsaken เดี๋ยวนี้ผมจะ ผมจะพูดว่า mod Forsaken เดี๋ยวนี้นะครับ มันแบบ อู้ซื้อกินให้หมดเลย mod Forsaken เดี๋ยวนี้นะครับอู้พูดซ้ำหลายรอบยัง mod Forsaken สมัยนี้เนี่ยเขาจะซื้อ skin ให้เลยนะ คือแบบ ซื้อ skin ให้แบบ คือทุกคนนะเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะเนี่ย มันมาเองเนี่ย มา เดี๋ยวทุกคนอยากมาเล่นกับผมก็จอยไม่ได้นะนี่ชื่อนี้ E O A ขีดสองสี่สี่ ไม่ได้อ่านว่าโพหรือว่าอะไรนะ อ่าน P O A เอาละผมรีวิวฆาตกรอยู่เนาะแต่มาผมคิด ตัวนี้คือตัวที่ผมถนัดที่สุดแล้ว ครับถนัดยังไงอ่ะ ผมเล่นตัวนี้เก่งมา คือแบบ เล่นตัวนี้เฉยนะ คือปกติเกมหลักตังไม่พอเล่นมอดคือแบบ เล่นต้องเล่นมอดฮะ ต้องเล่นมอด แต่เกมอ่ะดาบหายไปไหน What is this ดาบผมหาย ผมไม่รู้นะว่าไอ้ตัวนั้นมันทำอะไรได้ ไม่โดน อ้าวโอเคเดี๋ยวแหละ นะ ผมขอปิด ปิดปิดกันบัดสำคัญ เอาล่ะ ผมลอง เสกมาสักตัวหนึ่งแล้วกัน เช่นนูบ แล้วก็เอาศูนย์เจ็ดเจ็ดมาด้วย ใช่ เจ็ดที่หนึ่งเลย เจ็ดบู ข้ออันดับหนึ่ง ครับ ว่าผมไม่เอาละไอ้นูบเนี่ย ไม่เบื่อ ไปแล้วเบื่อแต่ไม่เหมือนกัน นี่ หุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รีวิวนะครับว่ามันมีความสามารถอะไร แต่อย่างนูบแบบศูนย์เจ็ดเจ็ดอะนูบผมดูมาแล้ว ตอนตอนที่เข้ามาแต่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเนี่ยมันมันเหมือนไม่ได้เอาตัวละครเข้ามามันเหมือนเอาแบบ เอาคนมาแต่งแล้วมาแปะเนี่ย นะ มาเจ็ดดิ ไม่คือค่าไม่คือค่าแค่เจ็ดของศูนย์เจ็ดนะผมดูมาแล้ว เอาเอาเอาตีตัวนี้แต่โดนตัวข้างหลัง เที่ยง จะโทษทีนะป๊าป๊า อ่ะอ่ะโดนตัวข้างหลังเอ้า เอ้ย หักคอแล้วทำไมตอนนี้ผมไปเทสมาไม่ใช่หักคอ สงสัยไปกินโยเซลมันคงเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองไปกินปกติก่อน กินปกติอ่ะ ไม่ต้องใส่อะไรงั้นนะ ไปแบบเนี้ยกดผิด นี่ นะไป มาครับผม ปกติผมไม่ใช่หักคอนะตอนมาเทสมา เอ๊ะเดินมาตรงนี้ ก็หักคอนี่หว่า มันมีดาบอะตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าเอาดาบ แทงหัว แล้วก็เอาออกมาตอนแรกผมคิดว่าแบบนั้น พอสังเกตดีๆเอ้าก็หักคอนี่หว่า เออ อืมอ่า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 เออเออเออ อ๋อโอ้ยโอ้ยไปเอ้ยอ่าหลอก ติดกำแพง เงี้ยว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 เออเอาโดน เอ็น พี ซี เฉย ไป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  ลูกน้องก่อนรีวิวลูกน้องก่อน เดี๋ยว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 เอามันเงี้ยงแล้วเอาเป็นเป็นงี้ก็เป็นงี้อีกแล้วโอเคโอเคครับ เนี่ย รีวิวลูกน้อง ถ้าเรียกน้องนี่นี่ อ่าแล้วก็กระโดดขึ้นมาถ้าตี ตีโอ้เอาฆ่าลูกน้องตัวเองเฮ้ย อ่ะแล้วก็ฆ่าฆ่าตัวนี้ด้วยอืม โอเคฮะถ้าตีถ้าตีถ้าตีเป็นยังไงโอ้ เอาเอาค้างเรียบร้อยฮะนี่ถ้าตีเป็นแบบนี้ถ้าตีเอาดาบฟัน นั่นธรรมชาติเสียหายเหรอ ฮะนี่ ไอไอไอก้อนก้อนข้าวจี่น่ะ เสียงเหมือนเวลาป้อมปืนมันยิงอ่ะ น่ะ เนี่ย อ่าไปไหนไปไหน มือไปโดนมือไปโดน เอา เอาใหม่ ธรรมชาติที่เสียถอดถอดแว่นนี่มันรำคาญ เออ เอ๊ะถ้าโอ้โอ้กดผิดเออ ชนกำแพงไปขอบคุณ อืมนี่ฮะถ้าโยน โยนไอ้ก้อนคุจีก็แบบนี้ อืมนี่ฮะ ต่อไป นี่ฮะก็จะเป็นอ่ะ What the มดนี่มีอะไรแปลกๆให้โฟกัสตลอดเลย อย่างเช่น ข้างหลังเนี่ย แอปเปิ้ล เยี่ยม อ่ะ ฆ่าปกติไม่ได้แล้วหนังตาย โอเค ไปครับจัดการไอ้ดัมมี่สองตัวที่เลือดเหลืออยู่แค่หกสิบกัน มาเออ walk speed walk speed ว่าอ่ะไม่ได้ไอ้ตัวเออโอเคครับตายละ นี่คืออะไร ไม่รู้วะ ตัวต่อไปฮะ แตก ผมสังเกตอยู่นะคือตอนตาย สีก็กลายเป็นสีม่วงเลย ช่างมันต่อไป จอนดำ main skin เลยไหม จอนดำจอนดำจอนดำ จอนดำ จอนดำจอนดำจอนดำ ดำนะโอเคฮะ ไม่ซื้ออ่ะ โซชาร์จจะกินโปรด นี่จะกินโปรดผมเลย อ่ะ เดี๋ยวผมคิด ผมคิดหายฮะคิด คิดอ่ะหายจริงนะฮะ จอนดำ ขยายตูม ก็ยังยังพอเหมือนเดิมนะ แต่แต่แขนนี่คือไม่เหมือนแน่นอนนะ ผมว่าเข้าโมเดลแบบปกติมามันมันไม่ค่อย แบบมันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเลย แต่ที่เปลี่ยนคือแขนเนี่ยแหละ แขนเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนและ ทำไม รอยเท้าเป็นเงี้ย มันจะ digital footprint นะ โอ้ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใช้ mod นี้ แนะนำครับ digital footprint เนียนจัดๆอะ แต่อย่าวางที่ซ้ำๆกันอย่าวางซ้ำๆกันหลายๆจุด อย่าวางกันเออจะพูดยังไงดีอย่าวางซ้ำกันที่เดิมหลายๆรอบครับไม่งั้นมันจะเหมือนอันโอ้ย อาหัว โอ้ย นอนทับแว่นอา ซื้อออกมา อ่ะ เนี่ยนี่เลยเนี่ย ก็ถามว่า ถามว่าถ้า กดผิด โอ้ย ผิดปุ่มครับผิดปุ่ม แต่ไม่ถ้าโดนไปเป็นไง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอผม โอ้โห เพลงโปรดผมเลยอะเพลงเนี้ย ใครมีลิงก์เพลงนี้ช่วยส่งให้ผมหน่อย เพลงนี้เพลงโปรดผมเลยเอา ลืมรีวิวนี่ ว่าก็น่าจะเหมือนกันอะ ช่างมัน ไป ต่อไป หาความว่างเปล่าแต่ก็น่าจะโนริอะไร ราบีดินไมโครครับน่าจะโดนนะ ราบีดินไม อ่อนไว้ก่อนยังไงเราต้องใช้ อืม ก็ อาดาบีดินไมโครของแท้ อาดาบีดินไมโคร เอลัมเบียเอแดบองที่ใช้ฟังก็ อันนี้ฝึกท่าเหมือนกันดูเลย ขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง คือเขาไปอยู่คือถ้ามันอยู่ใกล้ คือถ้าคุณกดคลิปล็อกไว้แล้วอยู่ใกล้ survival ในเกมเนี้ยคือมันจะหมุนสามร้อยหกสิบองศา แทงแทงก็แทง ทั่วไป ถ้าก็ คล้ายๆโนนี้อยู่ ต่อไป โอ้ โอ้ดาวีดินไมโครมันก็เสียงเลย ไปปลุกไข่ก็น่าจะโนวา อ่ะฮะครับโนวา ไหนๆก็โนวาละใช้ มันก็น่าจะเหมือนของครูคิดนั่นแหละแค่ damage มันน้อยกว่า เอ๊ะเท่ากันนี่หว่าโนวา โอ้ โนวาของไอโนนินี่ก็ damage โอ้ยมันจะไปไหน โนวาของไอโนนิเนี่ย ก็สิบห้าเหมือนกันของครูคิดก็สิบห้าโอ้ ไปไหนแล้ว ปิดสถานะภาพร้อน เออภาพร้อนเออภาพร้อนภาพร้อนเอาภาพร้อน เรื่องอะไรคือเรื่องมันจะติด เอาพุ่งไป พุ่งเอาชนเอาเอาเอาไปไหนแล้วเนี่ย อาจารย์มีที่ไม่คอแล้วเนี่ยเดมเบียฮีเดดเอาตาย ยังฮะ มันกำแพงหรอวะ อืม Gravity in my core แนบเดมเบียฮีเดดบอกพี่ใจฟังก็ดี อันนี้ ยังไม่ได้ลอง ขอไม่ใส่นะ กินดูน่ากลัวมากเลย เหมือนกับที่พี่โนโทจินเขารีวิวไปเลย มันเดะ ก็เช็คมาแล้วฮะ เอาล่ะ ใครอยากรู้ไปดูช่องพี่นนท์หดกินเอาครับ ขี้เกียจ มันก็เหมือนของพี่นนท์หดกินที่รีวิวเลย ต่อไปวันเอกครับ ไม่ใส่ skin โอ้ ที่ที่สุด วันเอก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  ตะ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  นะจริงก็เหมือนตัวของ วันเอกปกติเลย ลูกน้องเนี่ยที่ไม่เหมือน เนี่ยลูกน้องตายเงี้ย มันดูแปลกๆอะ แต่ถ้าตายก็เหมือนเดิมฮะได้สปีด แต่ที่ไม่เหมือนคือหน้าฮะดูหน้าเพื่อนนี่ไง ทุกคนดูดี หน้าน้ำลายยืด ไปตัวต่อไปฮะ ตัวต่อไป ใจโคบ็อกเซอร์ นี่ไม่รู้นะ แต่ตอนนั้นอะที่ผมเช็คไป ผมใส่ยุพิทักษ์ความ แห่งทะเลแห่งความลึกเนี่ย มันแบบ มันไอตัวสักอย่างในไมน์คราฟผมจำชื่อไม่ได้ อ่ะดูดิอ่ะ รอบนี้ไม่ได้ใส่ skin มามันก็ยังจะเอานะ เยี่ยม ก็ไม่ไงฮะ นี่ก็มันก็จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ตามแล้วว่า มันเรียงตามกันเป็นแถวเลย แหมเป็นระเบียบจ้ะ แหละ อะทีโพสเลยเออทีโพสทีโพส ทีโพสอ่ะตัวไป เย็ดหนึ่งหก ตัวนี้เนี่ยผม ตอนเช็คเนี่ยมันมันมี skill พิเศษด้วย คือนี่ฮะ มันเพื่ออะไรนะเว้ย เอาล่ะตั้งมาครับ คืออันเนี้ยมันจะค่อนข้างเสียงดังนะผม คือ ผมผมจะไม่ใช้ skill ที่เสียงดังนะ ถ้าผมถ้าเราฆ่าคนใครสักคน มันจะเป็นแบบนี้ฮะ ก็นี่มันจะมีไอ้ วิญญาณลอยออกมา ซึ่งถ้าเป็นคนปกติเนี่ย ก็จะออกมาตัวเดียวนะครับผมแต่เนี่ยมันเป็น เอ็น พี ซี หรือสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ มันออกมาสองตัว สองถึงสามตัวนี่อ่ะรอบนี้ออกมาสามตัว ตัวที่แล้วออกมาสองยับ ไอตัวเนี้ย เทสมาหลายรอบแล้วมันไม่ตายสักที ตัวนี้ตีมามันไม่ยอมตาย ตัวนี้ ตุ้ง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 ที่เขาพูดเหรอ เอ้า เอ้า ประจำเลย เดินใส่เก้าอี้ อ๋อปิดคลิปครับ เดี๋ยวผมค่อยลงโทษทีหลัง ที่รู้คือถ้านั่งเก้าอี้เนี่ย ไม่ยังไงก็ออกไม่ได้อะเพราะ มันกระโดดไม่ได้ตอนเป็น killer ปิดคลิปไป